กมลสันติกันบุตรท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญมาร่วมนะครับพิธีเปิดศูนย์พัฒนาความรักความสามัคคีเพื่อชุม
ตอนที่รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ ในวันนั้น ที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม
ขับเคลื่อนไปประการใดก็ตาม ขอให้พี่น้องเราชาวกาญจนบุรี ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านใดก็ตามที่เกิดความไม่เรียบร้อย หรือเกิดความเห็นแตกต่าง
ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญ
เดิมก็ว่าจะพยายามนับ ครั้งที่1 2 และ 3ตอนนี้ไปสู่ระยะที่2ได้ด้วยความราบรื่น
และทุกส่วนนะครับ ผมขอเป็นน้องเราขวัญเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่ 22 พฤษภาคม จนถึงวันนี้
เข้าใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะชาวจังหวัดกาญจนบุรีชาวนะครับเป็นอย่างยิ่งนะเรายังมีนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะพบเลยนะครับ
ต่างคนใจ รัก สมัครสมาน ประ